ขอบคุณขอบคุณเจออีกแล้วทุกคน เจออีกแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ห้าอ่ะเก็บก่อน ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะวันนี้ก็ขึ้นเขาหาเห็ดนะคะ เห็ดละโงกเลยค่ะว่าเห็ดละโงกออกแถวกกอกนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็มาส่อง เห็ดอะไรสองดอกอ่ะ เจอเห็ด แต่ไม่ใช่เห็ดกิน ดูแล้ว ส่องดูแล้ว โอ้ยนี่ไข่เห็ดอะไรทุกคน เพื่อนๆ กำลังเป็นไข่เป็นไข่เลย โอ้หลังแตก หลังแตกไม่ใช่เห็ดละโงกแล้ว นี่จะเป็นเห็ดละงาก อืม กำลังโผล่จากดิน ก็มี เห็นไหม เป็นเห็ดพิษ แล้วมันขึ้นไปด้านบน ไม่ได้ไปหาแถว แม่ออฟเคยไปหาเนาะ แต่มาหาแถวนี้ก่อน ช่วงบ่ายค่อยไปหาแถวนู้น บอกแล้วเหลือว่าแต่เห็ดพิษให้ค่อยกิน ดินแตกอะไรลองเคลียร์ดูนะคะ กำลังจะแตกขึ้นมา นี่เห็ดละโงกของจริง ไข่แรก ไข่น้อยๆ อยากเห็นไข่ใหญ่ๆจังเลย เจอแล้วสีเหลือง หนึ่งดอก ทำไมไม่อยู่เป็นหมู่ ทำไมไม่อยู่เป็นหมู่คณะ <laughs> เนาะ เอฟ ซี อาย อันนี้เห็ดเพาะด้วย เชื่อเขากำลังจะออก อยากเจอหมู่ใหญ่ๆนี่สีเหลืองอันนี้เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ ไม่รู้ออกใหม่หรือออกเก่า ก็สวยดี มันอยู่เป็นหมู่อยู่นี่ แต่เขาเอาแล้วนี่ รอยเท้าเห็ด ขาวๆพวกนี้นะ โอ้ เรามาช้าเกิน ทุกคนลุ้นว่าดอกนั้นจะใช่หรือเปล่า เหมือนจะใช่นะ ว้าย เจอแล้ว เจอแล้ว แม่คุณทูนหัวของบ่าว นี่ไง โอ้ย กว่าจะได้เจอเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเลาะดู อื้อหือ ทำยังไง ตั้งกล้องยังไงแบบที่นี่ ยังเจอ อันนี้เราเห็ดละโงกขาว ว้าย แตกแล้ว น่าจะเจอแบบเป็นหมู่เหมือนพี่ดอนเลย ไปแล้วหา เราเริ่มเห็นแล้ว อันนี้จะเป็นเห็ดเผาะนะคะทุกคน เสียดายที่มันแก่แล้ว นี่ก็เห็ดกินไม่ได้ค่ะ นี่เจอแล้วค่ะ เอฟ ซี อ้าย อยู่ใน นี่ โอ้ ชัดไหม นี่ แล้วก็ทางนี้อีก ทางนี้อีก อืม กำลังจะโผล่จากดิน อืม เก็บ เดี๋ยวส่องดู ได้สี่ไข่ อย่าพลาดนะครั้งนี้ <laughs> มันเก็บไม่ถนัดเพราะว่าเราตั้งกล้องแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ออกเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเราหาแถวนี้อีก โอ้ยนี่ไง อีกลูกนึง กำลังโผล่จากดิน ถมไว้ถมไว้ตัวนั้น มันยังเล็กอยู่ โอ้ยอันนี้ด้วยนะ ทุกคน เอฟ ซี ขา โอ้โหมีคนเหยียบเขา เขาไม่เห็น ควายเหยียบมาแหละดูแล้ว รอยเท้าควายนะเหยียบ ไปดูก่อนนี่เห็ดอะไรเหมือนเห็ดไข่มากเลย อืมใช่จริงๆด้วย เห็ดไข่ หอม เขาจะปล่อยงัวควายนะคะแถวเขาเพราะว่ามีหญ้าเพกให้กินนะคะ มีหญ้ามีน้ำนะคะหน้าฝน ส่วนมากหน้าลงนาเขาจะเอางัวควายขึ้นไว้บนเขา เจอแล้วค่ะโอ้โหกำลังตูมเลย อุ้ย กำลังตูมเลย นี่ หนึ่งดอก ดูสิตรงนี้จะได้สองไหมโอ้สองจริงๆ สองงั้นทำไมกล้องมืดล่ะ อืม โอ้ตรงนั้นอีก ตรงนี้อีก อืม สาม ไปเก็บ สวยเกลี้ยงเก่า ดู ใครมาเรียงหินไว้ หรือว่าสมัยตั้งแต่เขาเดินเขาแหละ เขาเดินตามหาคนเขาก็เรียงไว้บางคนก็ นี่ก็เห็ดพิษ เห็ดผึ้งขมยังไม่ออกเลยปีนี้ แต่ปกติหน้านี้เห็ดละโงกก็จะออกไม่เยอะนะคะ มีคนเคยบอกว่าเห็ดไม่มีเท้ามันไม่สามารถวิ่งหนีเราได้ แต่คนสามารถวิ่งหาตามหา ได้ <laughs> มันก็จริงเนาะ เอฟ ซี เห็ดพิษ ถ้าฝนตกอีกหน่อยเห็ดก็น่าจะออกอีก เห็นว่าแปดถึงสิบสองพายุจะมา นี่เจอแล้วค่ะกำลังเป็นไข่อยู่ หลังหญ้าเพชรปกอยู่นะคะ อ้าว ส่องไปนี่ไงค่ะ เจออีกแล้ว นี่แหละ แนวอยู่แนวกินของเรา เก็บเก็บเก็บเห็ด ตั้งกล้องตั้งกล้อง อุ้ย ทางนี้ก็มีนะทุกคนนี่ โอ้โหเต็มหญ้าเพชรเลย เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมตรงหญ้าเพชรตรงนี้ก็ เก็บเพชรก่อน บางหญ้า ไม่มีขากล้องไม่มีใครถ่ายให้นะ แต่ไข่นี้จะออกได้ไหม แค่นั้น มันแบน อยู่ในซอกหิน เอายากนิดนึง แล้วก็เดินขึ้นเขาเนาะหาเห็ดเนาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสาวปานก็โอ้ได้พอแกงแล้วให้แม่กินเนาะ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะเดี๋ยวไปกินไม้ ไม้ปีก่อนเนาะแกงเห็ดระโงกนะคะ สูตรนำโกโก้เห็นว่าซ่านนะคะค่ะก็ฝากรับชมคลิปให้สาวปานด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอสวัสดีค่ะ